วันวิวาห์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่ห้างแม่ห้างมหาเสน่ห์คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลย แม่ห้างมหาเสน่ห์อาจารย์ ขอบคุณครับเอาเอาแม่ห้างเนี่ยเทศเพลงเจ้าเด้อ บางทีเรามันบ่มา มันขี่เรามันบ่มามันบ่มาเที่ยวเออมันว่าเล่นกลางเว้นบ่มากมันเมื่อย มันเออมันไปแล้วมันไปครับ บ่ <laughs> บ่ จ้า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  จ้าจ้า ครับให้อยู่ดีมีแหง แมน เอาแม่ห้างมหาเสน่ห์แล้วเดี๋ยวผมจะขอยาวใส่กีตาร์เพิ่นอีกจักบาทเพิ่นเพิ่นขอมาเพิ่นบอกขอขอลำยาวอีกจักก่อนแน่ว่าซั่น
อาเจ้าแม่ห้างเจ้า
จ้าจ้าจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้คอยตากพัดลมนำแม่เด้อ ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างจังจังเต็มตา นั้นนั้นนาอายุอะไรเราบอกเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เด็ดมองมองเธอจะเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันแจ่มจันนะจ๊ะพิมพ์ใจมองไหนก็ดูอ่อนตันขึ้นไปของร้านแหลกลันหน้าไฟหน้าพันพัวพันลายเบแม่ห้างมหาเสน่ห์เตก่อสาวสาวนักเรียนน้องแม่ห้างจังจังเจ้าก่อสาวสาวนักเรียนมอเจ้าของ คนนางคำเพ่งเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดานะเกินแล้วนางคำเอ่ยเคยแก้วเคยพอกะพอบางกันกะพากะกายห้ามใจไว้กะบ่ฟังได้น้องเอ่ยอายมันเคยแม่ห่างคนไทย
แอวเพียงได้แม่
ใจ เบาสุยสุยน้ำสมละดูกะหูเลยเนาะเธอยังถึงเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือตาทอสงการจะคงมักพอพี่นี่น้อก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยม
จะเป็นเจาะคัก
แม่ห้างตาสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านก็เริ่มแก่ตา
โอ้ยหัวใจวายซะเนาะ
ถึงปีไปที่ผ่านมา
เออเออเออ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย ตักเออ นั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยถูกเจาะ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 
โอ้ โอ้โอ้
เจาะเจาะ โอ้ย
โอ้ยหัวใจวายตายแล้วนี่ หาเครื่องกันที่ยากอีกแล้วเนาะ
เฮ้เฮ้เออแม่น อ้าวเท่านั้นกับพ่อเท่านั้นบาทเนี่ย
เอาไปยังบานี่
ลูกไผ่เบิ่งเอาเด้อลูกไผ่ สาวๆตะกอบเป็นหนึ่งในล้านมาแล้วแก้วตาเรื่องมีหลายที่ผ่านมาไม่มีปัญหาใดๆปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย กับเลยบัวสาวแม่อ้างนางนี้ดามีพี่อีลีเธอสักประการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อก็คือจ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 อ มาเอ้ย สางมันบ่พังจังสางมันบ่ห่างจังจอจอได้พร้อมพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างแล้ว กูสิได้เศร้ากินต้มอึ่งยางกับมือนี่ล่ะ สอพี่น้องฟังสอย โนคุมลีคุมสีนุกกระทาเจ้าภาพสัทธาหมอลำเดชาน้อยที่เจ้ากินต้มอึ่งยาง มันเครียดมันเครียด
เจอยาเด้อ
ลาเออ
เจอยาเด้อ
เออเออ
เจ้าว่าลูกข่อยมันมาจากคนนี่
เออ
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 เจ้าเจ้าผู้เดียวเหมือนวง
เออ
เจ้าอย่าลืมนะ
เออ
เอาแม่สวยเนี่ยเอาแม่สวย
เออเออ
เบามาล่ำเอ้ยฟังโอ้ยเอานี้ละ
เออมาเลย
เบามาล่ำเอ้ยท่านจะเว้าบ่แน่ให้น้ำแก่ตำดากท่านจะเว้าบ่แน่ให้หำโตนพระองค์แด่
ครับ เว้ยแม่เอ้ย สอยเอามาแล้วพอมาแล้ว
ถอยถอยนกแก่แก่บินความกระตาเห็นหีบ่แค่ตู้เย็นค่อยคือแข็งใจได้
เอาเลยพ่อ เฮ้ยจังสี่ก็ว่าสอย
ซอยพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่บินข้ามปลายปีอีแม่ผู้อยู่นี่มาเอาผู้นี่ไปสีเนี่ยจักบาทจังสี่กะว่าสอย
อย่าสิว่าจังสั้นพอ
เจ้ายาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ตั้งแต่ขึ้นเทิงก็ยังมีแต่ผู้ยิ่งทั้งล่างก็มีแต่ผู้ยิ่งเจ้าผู้เดียวเด้อพอเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่เท่าได้
ไม่ยังแม่ สีบ่ลง
เอ้ย
มันคืนมันบ่แม่
เออ
เว้ยแม่ข่อย